รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นมัสการพระมหาสมปองครับ
เจริญพร
สวัสดีคุณผู้ชมครับ เจอกับผมพลากุ้งอีกแล้วนะจ๊ะ นี่คือรายการเพลงครับ และธรรมะอยู่ในรายการเดียวกันครับ สุดยอดมากๆธรรมะคู่กับอธรรมอย่างแน่นอนนะครับผม นี่คือฟังเพลงบรรเลงธรร
เจริญ
ม เจอกันทุกวันนะฮะ โอ้โห จันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียวนะครับ เก้าโมงแบบนี้นะครับผมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นเองนะฮะ พระอาจารย์ครับ เรื่องของกีฬานี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหม
ออกกำลังกายได้มีประโยชน์อะไร เสียเสียเหงื่อให้กับน้ำตาดีกว่าเสียกีฬาให้กับยาเสพติด
มันสับกันไหมฮะ
อะไรอะไร
เสียน้ำตาให้ยาเสพติดดีกว่าเสีย
ใช่
มันอันไหน
เสียเหงื่อให้กับกีฬา
อ๋อ
อ่าสี
ดีกว่าเสียน้ำปลาให้บางกะปิ
<laughs>
ใช่ไหมฮะ มันลงมัน
แล้วแต่เลย <laughs> เสียน้ำตาให้ยาเสพติด
เรื่องกีฬาละกันนะครับผมมีโอกาสครับ
ดีฮะสำคัญ
เห็นอย่างนี้ มีโอกาสได้ไปคัดตัววิ่งทีมชาติกับเขา
โอ้โห
คือต้องบอกว่าพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยไปคัดตัวเล่นปิงปองทีมชาติ
อ่า
แต่พระกุ้งเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยไม่เคยบอกใครมาก่อนนะผมเพิ่งไปคัดตัวเยาวชนทีมชาติมา
ไม่ค่อยได้เปิดเผย เยาวชนเลยนะ
เอ่อ เป็นเยาวชนเยาวชนย้อนหลัง
โอ้เยาวชนย้อนหลังด้วย
นะครับผม เพิ่งไปคัดตัวทีมชาติมาวิ่งครับ
โอ้
สถิติโลกที่เขาทำไว้ร้อยเมตรเนี่ยเขาทำกันไว้ประมาณเก้าจุดประมาณ เก้าจุดหก
เก้าจุดหกไม่ถึงสิบวิอืม
วันนั้นผมไปที่สนามไทยญี่ปุ่น
อืมเป็นไง
ผมวิ่งไปเจ็ดวินาที
เจ็ดวินาทีเข้าเส้นชัยเรียบร้อย
วินาทีที่แปดผมล้ม
แล้วแล้วยังไง
แล้วคนอื่นก็วิ่งเข้าไปหมดเลย ผมก็ เข้าหลอกเข้าหลอก
เขาตลอกเขาตลอก
เข้าหลอกวัยรุ่นไงเข้าหลอก
เขารอเขารอ
โอ้ ผมนี่อึ้งเลย
ก็จะเล่าทำไมเนี่ย
โอ้ นั่นสิ
ก็ไม่ได้ผ่านซะหน่อย
เออ
เออแต่ก็ออกกำลังกายนี่ก็ดีมากๆนะบางคนตื่นมาตอนเช้าๆถ้าไม่ได้ไปทำอะไรที่ไหนก็ออกกำลังกายก็ดีนะ
ครับ
จะได้ร่างกายแข็งแรงสนับสนุนสนับสนุน
อ่านะฮะ อ่าโอเคนะครับผมคุณผู้ชมสามารถฝากเพลงนะฮะมาให้พระอาจารย์ของเราหาธรรมะในเพลงได้นะครับทาง Facebook ของเรานะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม แชนแนล นั่นเองนะครับวันนี้มีหนึ่งเพลงครับที่ฝากเข้ามาครับเป็นเพลงของ คุณโจ๊กโซคูชื่อเพลงสมองสั่งให้จำหัวใจสั่งให้ลืมครับฟังครับ
ก็ในสมองมันสั่งให้ลืมเธอไปแต่หัวใจยังบังค บให้จดให้จำ ยิ่งอยากลบเท่าไรยิ่งคิดถึง เท่านั้น บอกกับฉัน ว่าควรต้องทำยังไง มันถึงจะลืมได้เหมือนเธอ
เพลงก็เพราะเพลงก็เพราะ
คุณโจ๊กคุณโจ๊กโอ้ร้องเพลงเพราะยิ่งเพลงรักเพลงซึ้งนี่เขาก็สุดยอดอยู่แล้ว
ครับผมนะฮะ ครับ
คำว่าหัวใจนี่นะคำว่าหัวเนี่ยมาก่อนใจ
หัว
แต่พออกหักทีไรมันจะเจ็บที่ใจทุกที
โอ้โห
เอ
ครับผม
อหัวเราเนี่ยมีสมอง
มีสมองครับ
คุณหมอก็บอกเลยว่าคนเราจะตายไม่ตายดูที่ก้านสมอง
ครับ
ถ้าก้านสมองตายถึงหัวใจยังเต้นอยู่ก็ถือว่าตาย
อ๋อ
อ๋อเหมือนกันกับบทเพลงนี้เลยสมองสั่งให้ลืม
ครับ
แต่ใจเราไปสั่งให้จำใช่ไหม
สมองสั่งให้จำหัวใจสั่งให้ลืมครับ นี่อันนี้มุกใช่ไหม
มุกสิ
โอ้โห ดูธรรมชาติธรรมชาติ
ก็เนื้อเพลงเขาบอกแล้วก็ในสมองมันสั่งให้ลืมเธอไป
อ๋อ
แต่หัวใจบังคับให้จดจำยิ่งอยากลบเท่าไหร่ยิ่งคิดถึงเท่านั้น
อืม
คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าใช้แต่ใช้ใช้สมองแต่ว่าไม่ได้ใช้ปัญญาคือสมองเราอาจจะคิดเรื่องดีและไม่ดีก็ได้นะ
ครับ อืม
ถ้าเกิดเราฝึกให้ใช้ปัญญาพินิจพิจารณาว่าเออควรจะอะไรยังไงสุดท้ายเนี่ยสมองสั่งหัวใจได้
ครับ
เพราะเรามีปัญญาไปกำกับแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดเพ้อเจ้อไปเรื่อยๆฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรที่ยิ่งบทเพลงนี้อาจจะหมายถึงความทุกข์ก็ได้บางคน
ครับ
คิดมากคิดไปแล้วโอ้รู้สึกว่ามีความทุกข์เหลือเกินไม่ค่อยสบายใจ
อืม
ก็จะไม่มีความสุขนั้นก็คิดให้ดีคิดให้มีความสุขอะไรจะสั่งให้จำก็แล้วแต่จำแต่สิ่งดีๆของกันและกันใช้ปัญญาเข้าไปกำกับเวลาเรามีความรักดังคำสอนที่ว่า โยคาเวชายเตภูริ
แปลว่า
ปัญญาย่อมเกิดเพราะการใช้การใช้ปัญญาพินิจพิจารณาใคร่ครวญอะไรต่างๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาอันดีก็เก็บเอาไว้อันไหนไม่ดีก็แก้ไขกันไปแล้วความรักก็จะยั่งยืนยาวนานทุกคนทุกท่านเจริญพร
ครับ สาธุ เอาละครับวันนี้ศิลปินที่มาในรายการของเราครับรับประกันว่าคุณภาพครับแก้วอย่างแน่นอนนะครับเออทำไมต้องครับแก้วนะฮะครับที่ครับเสื้อครับอะไรก็ไม่ได้ครับผมครับแก้วนะฮะไปเจอกับเธอเลยครับแกรนด์ The Star โอ้โหสวยมากๆเลยพระอาจารย์คนนี้เต้นเก่งด้วยเพลงดังมาก
เจริญ พระก็จะไปชื่นชมมากก็ไม่ได้
ครับผม
ถือว่าแจ่มแล้วกันยอมแจ่มแจ่ม
แจ่มแจ่ม ครับผม
แจ่มสวยเต้นเก่ง
วันนี้เธอจะเต้นอะไรให้กับพวกเราได้ดูกันนะเพลงจะไพเราะขนาดไหนต้องติดตามครับในรายการของเราและธรรมะที่ซ่อนอยู่ในเพลงนั้นจะเป็นข้อคิดอะไรยังไงนะครับน่าสนใจมากฟังเพลงบรรเลงธรรมสักครู่เดียว สว่างว่าทะลุแว่นเข้ามาเลยทีเดียว ไอ้เหี้ยมันจะ
จะได้รู้กัน สิ่งที่คือของฉันนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยว
ฉันขอร้องได้ไหมที่อยากเข้ามา เธอที่เข้ามาวุ่นวายอีก อยู่ให้ไกลจากชีวิตฉัน ก็แค่อยากจะพูดดีๆหวังว่าเธอจะรับฟัง หรือเธอยัง ไม่เข้าใจ สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน จะไม่ยอมยกมันให้ใคร ถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ ฉันไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร ขอให้เธอเข้าใจฉันหน่อย ช่วยหลีกให้ไกลจากคนของฉัน ก็แค่อยากจะพูดดีๆหวังว่าเธอจะรับฟัง หรือที่ยัง ไม่เข้าใจ สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉัน จะไม่ยอมยกมันให้ใคร ถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่มีทางเสียเขาให้เธอ No, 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 no. ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไปอย่างฉันไม่เคยกลัวใครต้องยอมให้เธอต้องนั่งร้องไห้แบบนั้นเธอคงจะฝันอยากแย่งความรัก ก็ลองดูจะได้รู้ว่าคนอย่างฉัน ยอมเสียทุกอย่างแต่จะไม่ ไม่ทางเสียเขาให้เธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องแกรนครับผม
กราบสวัสดีค่ะ
เจริญพรจ้า
โอ้โหนะฮะต้องบอกว่าเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้ไพเราะแล้วก็เนียบมากๆนะฮะนั่งฟังอยู่นี่ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลย
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ฟังแล้วก็เคลิบเคลิ้มยิ่งมองหน้าแล้วโอ้ย
โอ้ย โอ้ยนี่คืออะไรคะพี่ภากุ้ง
ใจละลายครับผมอาจารย์
โอ้ ย
สว่างว่าทะลุแว่นเข้ามาเลยทีเดียว
<laughs>
ซ้อมหนักไหมฮะน้องแกรนฮะ
ก็เพลงนี้นะคะก็ถือว่าซ้อมค่อนข้างหนักค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแกรนอ่ะคือปกติจะร้องแต่เพลงแบบเพลงแดนซ์อะค่ะ
อืม เพลงแดนซ์เพลงเร็วอืม
ใช่เพลงเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ร้องเพลงช้า แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ร้องเพลงเป็นแบบเป็นป๊อปร็อกอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ต้องมีความหนักแน่นต้องแบบต้องมี inner ด้วยที่แบบ inner ที่แบบประชดประชันเสียดสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าเนื้อเพลงมันจะประมาณนั้นใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบทำความเข้าใจในเรื่องของ
อืม อ๋อ
inner ด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรฮะ
สิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉันค่ะ ยาวมากจริงๆ
เขามีความมั่นใจนะเวลาร้องนะโอ้โหแบบคือถ้าเป็นผู้หญิงทว่าทำไมผู้หญิงโอ้ไม่กล้าแย่งเขาเลยนะ
ครับ เออ
เขาแบบชัดเจนมากเลยอ่ะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ยอมเสียใครเดินโอ้โห
อืม <laughs>
โอ้โหแบบเอาเรื่องเอาเรื่องเลยอ่ะ
คือดูแววตาการร้องแล้วฟังเสียงร้องเนี่ยดูเหมือนห้องนี้ไม่มีคนอยู่เลยเหมือนมีแกรนแบบเจิดจรัสอยู่คนเดียว
อ่า
โอ้โห
อืม
ค่ะ
สิ่งที่เป็นฉัน ที่คือใจ
เออ
ฉัน ต้องการเธอไป ฉัน
เออ พี่ภากุ้งคะ
พอแล้วเลยแล้ว
นี่ดูไม่มองใครเลยอ่ะ
ร้องเพลงเขามันก็ไปเสียเพลงเขาเวลาร้องมันต้อง
<laughs>
เออ
ชัดเจนเนื้อเพลงมันต้องแม่น
ครับ
สิ่งที่คือของฉันนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยว
เออท่านค่ะ
เพลงนี้
ชอบฉันก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เพลงนี้ประโยคไหนวรรคไหนที่น้องแกรนชอบเป็นพิเศษ
เรือนพร
การชอบท่อนฮุกค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันมันเข้าถึงอารมณ์ดีมันแบบดูแบบสะใจดีอย่างเช่น
ท่อนฮุก อืม
ถ้าอยากได้นักก็ไม่แย่งไป อย่างฉันไม่เคยกลัวใคร
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตรงกับชีวิตจริงเปล่า
ใช่ คือถ้าชีวิตจริงถ้าจะมีคนมาแย่งอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เราก็ต้องถามคนของเราด้วยว่าเขาแบบเขาจะอะไรยังไง แต่ว่าถ้าเขาเขาพร้อมที่จะไปอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยเขาไปนะ
ก็พอเขาไปปุ๊บก็เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาบ้างก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย
ประจำเลยคุณผ้ากุ้งเนี่ยเอออะไรก็ชงให้พระตลอด
อะไรครับผู้การ โอ้ย
ว้าย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ให้ ชงชงน้ำปานะ
อ๋อ
พวกเอ่อพวกน้ำร้อนโกโก้อะไรอย่างงี้
อ๋อ เอาชงให้ตัวเองใช่ไหมเออ
มีธรรมะไหมครับพระอาจารย์ครับเพลงนี้
ชัดเจนนะอะไรที่ไม่ใช่คืออะไรคือพระจะมีคำสอนว่าอะไรไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเรา
อืม
อันนี้คุณแกรนมาย้ำว่าตรงกันข้ามแต่สิ่งที่เป็นของฉันมันก็เป็นของฉันก็ไม่ควรจะไปแย่งใครไม่ควรจะไปโลภอยากได้ของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสิ่งของไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็แล้วแต่มันจะเกิดปัญหาตามมามากมายทุกคนทุกท่านฉะนั้นควรพอใจในสิ่งที่ตนเองมียินดีในสิ่งที่ตัวเองได้เราก็จะมีความสุขนะโยมนะโอ้เนื้อเพลงเขาชัดเจนสิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉันจะไม่ยอมยกมันให้ใครถ้าเธอต้องการเหยียบย่ำหัวใจจะได้รู้กัน
อืม ครับ อืม ครับ
โอ้โห ไปมากเลยค่ะท่านขอขอบคุณมากค่ะ
ไอ้ inner
inner หนักกว่าหนักกว่านักร้องอีกนะฮะ
หนักกว่าแกรนอีก
เออ inner อินมากเลย
มันได้ลมได้ลมก็ประมาณนี้ทางโลกมันก็ต้องมีชัดเจนกันบ้าง
ครับ
อืมค่ะ
เขาก็ชัดเจนอยู่แล้วงั้นอย่าไปแย่งของใครดีกว่านะยอมรักของเราดีกว่า
อืม
ถ้ายังไม่มีก็รอต่อไปเท่านั้นเอง
ครับ
ดังคำสอนที่ว่า โลโภธัมมานังปริปันโถ
แปลว่า
ความโลภมากเป็นอันตรายต่อความดีคนเรามีความดีมาตลอดแต่พอเป็นโลภปั๊บกลายเป็นคนไม่ดีเลยทีเดียวความดีก็จะหายไปฉะนั้นอย่าโลภมากแล้วจะลาภหายนะคุณโยมเจริญพร
อืม สาธุ
ถูกค่ะ
แหมนะครับลาบหายกินกับข้าวเหนียวไม่อร่อยเลยนะครับผม
คนละลาบ
ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วอย่างเดียวคงไม่อร่อยพอนะครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าครับน้องแกรนยังมาอีกหนึ่งเพลงนะให้พวกเราได้ฟังกันประมาณไหนแนะนำนิดนึง
อื ม
ก็คราวนี้เมื่อกี้ฟังเพลงช้าไปแล้วมาฟังเพลงแดนซ์สไตล์แกรนด์มากดีกว่า
เดี๋ยวกลับมาฟังเพลงบรรเลงธรรมครับผม
โอเคนะคะนะคะ
เนียบเหลือเกิน
โอ้โห ไม่รั่วซึม อ่า
โอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอเสียใจโอ้ยฉันเหงาจะตายขาดเธอมาเลี้ยวแลไหนไหนว่ารักแต่ทำไมไม่ take care เอ๊ะหรือว่ามันแปลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนขี้เหงาเขาอยากเจอ โอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยังคิดยังหวั่นว่าเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกันอยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม ว่าโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ อยู่ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม อ่ะโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาโอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ ขอบคุณค่ะ
โอเคที่สุดเลยนะครับผม โอเคมากมากเลย โอ้โหเรียกได้ว่าพอเปิดตัวมายืนแบบสง่างามนะฮะแล้วเพลงขึ้นมาสะบัดผม เด็กผู้ชายแถวหน้านั่งงี้เลยพระอาจารย์
ฮะ ทำไมอ่ะ
ตื่นเต้นไงโอ้โหไม่เคยดูใกล้ขนาดนี้รายการเรานี่โอ้โหปกติคอนเสิร์ตใหญ่บัตรเป็นพันๆนะครับผมใช่ไหมฮะ
เออ ฮะ
นี่ดูแบบโอ้โหแทบจะแตะตัวเลยอ่ะโอ้
ค่ะ
เสียดายจริงๆอ่ะแต่มาเป็นพระไงมัวแต่สำรวมอยู่ก็นั่งสมาธิอยู่ในกุฏิไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
โห โอ้โห
เมื่อกี้นี่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ่ะ
เมื่อกี้เต้นเต้นแบบพร้อมเพรียงมากร้องดีท่า
อ๋อดูอยู่ดูอยู่
โอเคนะนี่ท่าคลาสสิกเลยใช่ไหม
อือหือ
ใช่ค่ะ
ของคุณแคทยามาลาสีนะฮะท่านี้
English ค่ะ
อยู่เมืองนนท์แล้วจะถึงเมืองนนท์จะไปเมืองนนท์เลยนักหนาเนี่ย
ค่ะ
อังกฤษ
<laughs>
แคทยาอังกฤษ
อังกฤษ ขึ้นมาโอ้โหอะไรนะฮะ
ฮะ
อังกฤษ
โอ้โห แหมอังกฤษเข้านี่เลย
ยังไม่ชัดอีกเหรออังกฤษ
ใช่ค่ะ
ซ้อมเต้นนี่หนักต่อวันนี้ซ้อมกี่ชั่วโมงฮะแกรนฮะ
อ่าจริงๆเราเคยมากสุดประมาณหกชั่วโมงนะคะหกชั่วโมงติดค่ะ
เต้นไม่หยุดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหหกชั่วโมงพระอาจารย์
อืม
เคยทำอะไรหกชั่วโมงไหม
เคยจำวัดยาวที่สุดเนี่ยนะฮะ หรือว่านอนเนี่ยเคยนอนสิบสี่ชั่วโมงติดมาแล้ว
โอ้โห
ช่วงนั้นว่างนะไม่มีงานก็เลย
แม่เป็นเรื่องที่น่ามาคุยมากเลยนะครับผมนอนสี่ชั่วโมงติด
ปกติคนเรามันนอนแค่แปดชั่วโมงนะ
บิณฑบาตอะไรไม่เอาเลย
เจริญพร
ครับผม
เจ้าวาดเรียกเขาพบเลยฮะช่วงนั้นน่ะ
โอ้โห ซ้อมหกชั่วโมงติด
นะ
ใช่ค่ะ
ถือว่าหนักหน่วงมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าโอเคนะคะเราก็แบบรู้สึก happy เรามีความสุขอะค่ะกับการเต้นการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
โอ้โหเพราะนี่คือฉายา Queen of Dance
อ
โอ้
เป็นราชินีแห่งการแดนซ์
ืม
เรียกได้ว่าตะกี้นี้เต้นนี่เหมือนเดิมละเต้นเหมือนไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
ท่านี่ใครเป็นคนออกแบบฮะ
อันนี้ก็คือเหมือนว่ามันเป็นเพลงต้นตำรับของพี่แคทเลยค่ะนี่ก็คือเป็นท่าของพี่แคทเลยคือเราแบบว่า
อ๋อ อ๋อ
ยกพี่แคทเป็นไอดอลเลยอะไรเงี้ยก็เลยชอบเอาเพลงเนี้ยไปออกตามงานอะไรเงี้ยค่ะไปออกงานแล้วก็แบบว่าเหมือนเป็นเพลงที่แบบทุกๆคนรู้จักเนี้ยค่ะใช
อ๋อ อืม เคยเต้นแล้วมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมฮะ
่ เคยค่ะ
เกิดยังไงบ้างฮะ
ก็อย่างเช่นล้มหรือพลิกหรืออะไรเงี้ยมีค่ะเพราะว่าการจะมีแบบว่ามีตีลังกามีอะไรเงี้ยบ้างอะนะคะใน
อุ้ยจริงเหรอ ตีลังกา
ก็จะทำให้กาเขาไม่มีที่อยู่นะฮะแล้วบางทีเขาก็จะ
ใช่ฮะเห็นเห็นลังกา
อ่า
บางทีซวยไงตีลังกาดันไปตีหลังพึ่ง
อ่า คนละอย่างกันตีลังกา
อยู่ข้างกัน
หอกเขมรตีลังกาโห
อืมเพลงเมื่อสักครู่นี้
โอ้ จ้า
ค่ะ
คิดว่ามีธรรมะในเพลงไหมฮะ
เอ่อจริงๆแล้วมันก็เป็นเพลงแบบอารมณ์ดีอะนะคะแบบว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบผู้หญิงเป็นแฟนกับผู้ชายอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่าเธอออกมาเจอฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม
ก็เลยโอเคนะคะ
โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อื ม
สำนวนของคนสมัยใหม่เจอกันสักนิด
ครับ
ใช่ค่ะ
นึงแป๊บหนึ่งถ้าสมัยก่อนก็ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดี
อ๋อ
ก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละ
จริงหรือเปล่าไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดีเนี่ยคือเดินไปปุ๊บผู้หญิงไม่อยู่นะเห็นหลังคาบ้าน
โอ้โห ไม่รั่วซึม
โอ้โห
โอ้โหกัน
แหมเรียงกัน
กันร้อน
เรียงกันได้แผ่นชิดดีเหลือเกิน
ความรักเราช่างสนิทชิดเชื้อ
มันมีจริงเหรอครับเนี่ย
มันเป็นสำนวน
อ๋อสำนวน
ก็สมัครสำนวนไม่เจอเขาก็เจอหลังคาก็ยังดี
แหมดูเขายาแนวสิเนียบเหลือเกิน ครับ
โอ้โหเรื่องประชดประชันนี่เหลือเกิน
เออ
พลาดให้ไม่ได้เลย
ครับ
ก็หมายถึงว่านัดกันก็มาเจอกันหน่อยบางทีบางคนนัดเราไม่เจอก็โกรธกันนะ
อืม อืม
บางทีขอไปนัดกันเจอหน้าเซเว่นอย่างเงี้ยบางทีเซเว่นสาขาไหนก็ไม่บอก
ครับ อ้าวโอ้โห มีเป็นหมื่นเลย
ก็มีโอ้โหนั่นน่ะสิ
ครับ
ก็ต้องบอกให้ชัดเจนด้วยว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่เราก็อย่าไปน้อยจงน้อยใจอะไรกันมากมายก็เห็นอกเห็นใจกันนะบางทีนัดกันบางทีเมืองไทยก็รถติดอาจจะมาสายบ้างอะไรบ้างบางทีนัดวันนี้มาอีกสามวันข้างหน้าอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ให้อภัยกันไป
อยู่ต่างประเทศหรือเปล่า นานเหลือเกิน
สำคัญที่สุดว่าเวลามีนัดแล้วต้องทำตามนัดให้ได้คนเราพูดอะไรแล้วก็ทำตามนั้นให้ได้มาแป๊บหนึ่งก็มาแป๊บหนึ่งก็ให้เขาได้บางคนแป๊บหนึ่งก็ไม่มาด้วยซ้ำไปบางทีไม่เฉพาะคนรักนะ
ครับ อืม อืม อืม
อาจจะเป็นลูกเป็นหลานเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปเที่ยวที่นั่นแม่จะพาลูกไปเล่นของเล่นที่นี่แล้วบางทีไม่พาไป
เออ โอ
ผัดวันประกันพรุ่งไปในทางพุทธศาสนาก็บอกไม่ทำหรอกความดียังร้อนนักยังหนาวนักยังเช้าอยู่ไม่ทำสุดท้ายความดีก็ผ่านไปโดยไม่ได้ทำเลย
้ โอ้โหนะฮะ
นะดังคำสอนที่ว่า
ครับผม
หินโยติหินยติโปโส
แปลว่า
คนผลัดวันประกันพรุ่งมีแต่จะเสื่อมจะทำความดีจะรักกันจะดูแลกันทำนัดทำเลยทุกคนทุกท่านและเราจะได้ความรักที่มีคุณภาพรักกันอย่างยั่งยืนยาวนานทุกคนทุกท่านเจริญพร
อืม สาธุ แหมนะครับผมไม่อยากให้ผ่านวันนี้ไปเลยนะครับเพราะว่าศิลปินที่มาน่ารักเหลือเกินนะครับผมอยากให้ยืนนานๆนะฮะชุ่มชื่น
อืม
แบบผมไม่กล้าหันไปเลยนะพระอาจารย์
เจริญพร
หันไปแล้วแบบอายอะ
น่า
แต่ก็ต้องหันเพราะว่ารายการต้องคุยกับเขาไง
เจริญพร
แกนจ๊ะ วันนี้ หันเลย ให้ฝากผลงานหน่อยกันครับน้องแกนครับ
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้มีเพลงประกอบละครเรื่องสื่อริษยานะคะที่กำลัง
อืม
on air ทางช่องวัน
ครับ
ที่ร้องไว้เพลงแรกนะคะสิ่งที่เป็นของฉันก็คือของฉันนะคะยังไงก็ฝากด้วยละกันค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เพลง
อืม
Dance ออกมาในช่วงเมษาด้วย
อืม
ใช่ค่ะยังไงฝากติดตามละกันค่ะ
รับสงกรานต์พอดี
ใช่แล้วค่ะ
แดนกันทั่วประเทศเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
ครับผมนี่ขอบคุณครับน้องแกรนครับผ
ขอบคุณมากค่ะ
ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่น้องแกรนอยู่กับเราอีกหนึ่งวันนะฮะเดี๋ยวเจอกับเธอได้อีกครั้งหนึ่งทีเดียวนะครับผมแหมวันนี้หมดเวลาเวลาหมดครับพระอาจารย์ฮะ
หมดอีกแล้วเหรอ
หมดแล้วครับ
น้องแกรนอยู่กี่วันนะ
อยู่อีกทั้งเดือน
วันเดียวพรุ่งนี้ไม่
ทั้งเดือนเลยก็ได้
เอออยู่กันเป็นปีกันเลยทีเดียวนะ
ถามคิว
ยินดีค่ะ
ถามคิวเขาก่อนหรือเปล่า คิวเขาแน่น
เจริญพร
นะครับผมอ่ะยังไงวันนี้หมดเวลานะครับติดตามรายการไร่ใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับผมนะฮะเก้าโมงแบบนี้ครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ฟังเพลงบรรเลงธรรมสวัสดีครับ